สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะครับผมนะ
ความลับอะไรมาไม่ให้อะไรนะความ
อ้าวแมงกะบี้นะ
อยู่ก็มาไม่ทันตั้งตัว
<laughs>
เอ๊ะรุ่นนี้เราจะจะคิดอีกไหมเนี่ย
อ้าวอยู่ๆก็มาไม่ได้ตั้งตัวใครไม่ได้ตั้งตัวเลย
เออ อันนี้กินข้าวเช้านะ เอฟ ซี
ครับผมว่าไงครับ
มาแบบไม่ให้มาเสียงอ่ะ
แมงทับภูกินข้าวเช้า
ก็ ใช่กินข้าวเช้านะฮะ
ปกตินี่กินข้าวเช้าทุกวันไหมเนี่ย
ก็มาไม่ทันตั้งตัวต้องร้องเพลงพุ่มพวงเสร็จแล้ว
ก็บางวันก็ไม่ได้กินบางวันก็กิน
เป็นเพราะอะไรครับ
ไม่ไม่ค่อยหิวอ่ะ
ไม่ค่อยหิวหรือว่าไปไหน
ไม่หิวไม่ค่อยหิว
มัน กินน้อยด้วยนะ
กินยังกับแมวดม
ฮะแมวโดมอะพี่ต่อบอกแมวโดมอะ
อืม
เออ
กินกับแมวดม
ข้าวน้อยน้อย
แล้วถามหน่อยว่าจานนี้หมดไหมเนี่ย
ไม่หมดมันไม่เคยหมด
ไม่หมด
ไม่เคยหมดนั่นไง
รู้ได้ไงมันจะยังไม่หมดนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้น้อยก็ กลัวไม่อิ่มให้เยอะก็ไม่หมด
นี่ก็ให้น้อยแล้วนะ
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่
ข้าวน้อยลงแล้วนะ
อืม
อิ่มก็ให้ตากข้าวเอาเอง
เนี่ยเจาะไข่ดาวเจาะไข่แดง
อืม ฮะ
ต้องเจาะไข่แดง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอแมงกะพรุนมานะ
นี่ในจอเนี่ยนะพี่เนี่ย
อ่าแมงกะพรุนใกล้มาแล้ว ฮะ
เจาะไข่แดง
ครับ เดี๋ยวแมงกะพรุนมานะ
ว้าวน้ำทะลักเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจาะแมงกะพรุนก็ได้ อืม
แมงกะพรุนมา
มาครับ เดี๋ยวมาครับ
แล้วนั่นมาเปล่า
นะผมไม่รู้เลยครับ
เออมาเอาสายชาร์จไปประซอด้วยนะ
ดีซอนดีซอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากถึงจักรีนะฮะปะซอว่าไงนะ
เอาที่ชาร์จแบตมาให้ประซอด้วย
เอาจักรี
เอาที่ชาร์จแบตมาให้ประซอด้วยจักรี
เอาจักรีงานเข้าครับ
เออไม่มีที่ชาร์จแบตแล้ว
<laughs>
เอามาให้ด้วยเอามาน่ะถ้าไม่มาโดนตีนะ
เออ วันนั้นน่ะจักรีมากินข้าวใช่ไหม แล้วก็มาชาร์จของป้าซอ
แล้วก็ดึงไป
แล้วก็ดึงไปด้วยความหวังดี
ให้เอามาคืนด้วย
<laughs> เอามาคืนนะจักรี
มีอยู่เส้นเดียว
เอาแล้ว เอาแล้ว
มีอยู่เส้นเดียวด้วย
จักรีรีบ
ถ้ารู้ตัวว่าเอาไปก็เอามา
<coughs> รีบเอามาคืนนะครับ สายชาร์จป้าซอก็โหมาคู่ตัวเนาะ
อืม
ต้องไปยืมเขาอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีที่ชาร์จแล้วมีอยู่อันเดียวโดโด
โอ้ต้องต้องมายืมเขาอีกนะฮะ อือหือจักรี
ถ้าไม่กลับมาจะจะ
จะตีให้ใช่ไหม
จะโดนตี
อ่ะทำไมนะแมงทับภูจะตีจักรีใช่ไหม
จะตีให้เลยใช่ไหมป้าจอ
ปลาโซนี่แหละจะตีจักรี
<laughs> เอาพันซอยเลยเอาก้านมายมครับ
เอากัน เอานั่นเลยหน้าสามเลยก้านมะยมไม่เข็ด
หน้าสามเลยโอ้ โหจักรีตัวนิดเดียว
ไม่เป็นไรหน้าสามทีเดียวจบ
เอาเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมฮะ
อร่อยครับอร่อยครับ
ผมมันจะหมดไหมเนี่ยพี่ต่อไม่หมดวะ
หมดแล้ว
หมดหมดหมดมั้ย
ฮะ หมดแล้วไม่หมด หมด
ต้องคอยดูครับต้องคอยดู
ต้องคอยดูตายแล้วอืมเอา
กินไม่หมดเด้อ
อืม กินเยอะๆเดี๋ยววันนี้จะจะใช้แรงงานท่านแล้ว
เต็มที่
กินให้หมดกินให้หมดนะ
เต็มที่ <laughs> จัดไปไม่ไผ่แล้ว
อันนี้ก็จะโดนหน้าสามเหมือนกันถ้ากินไม่หมด
อืม
เดี๋ยวไม่มีแรง
แล้วคันไหนไปคันนี้เหรอ
ครับผม
เดี๋ยวไม่มีแรงตัด
ตัดเสร็จแล้วก็ลากมาเลยไหม
ไม้เหรอ
ก็เอ่อเดี๋ยวไปจ้างรถอีแท็กเขามาลาก
อืม
อืม
พี่ดอกก็ไปเรื่อยนะ
พี่ต่อจะไปคอนเทนต์
อืมเดี๋ยวไปคอนเทนต์ด้วย
นี่แหละ
ใช่ มันมีข้างหลังข้างหลังมันมีน้ำตกอ่ะพี่ต่อ
ต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินอันนี้มันถึงจะหมด
มันจะเป็นคลองอ่ะ
กินอันนี้ไปแล้ว
คลองหรือห้วย
เออกินอันนี้ไปมันจะไม่กินข้าวจำไว้เลย
ห้วย คือไม้ไผ่อ่ะมันมันจะขึ้นอยู่ตรงริมอ่ะ
อะไรของพี่โต
ขึ้นอยู่ริมอ่ะ
ไม่ผมอ่ะ
ของจีซอนไอ้ของ
เนาะ นี่คือจีซอนเหรอเนี่ย
ภู
แมงจีซอน
ไม่ ตะพู
แมงจีซอนกินยายัง
แมงตัวผู้ลูก
<laughs> จีซอนอยู่เลย
อ่าอ่าไม่ได้กินยาเลยวันนี้นะ
<laughs> ไม่กินยา ไหนอะแมงจีซอนไม่เห็นมาเลยแมงนภู
อืมไม่รู้อะ
วันนั้นนะ
ฮะ
วันวันที่หวยออกอ่ะอยู่ดีๆก็เอาเลขมาให้ป้าซอ
เออ
เลยป้าซอเราไม่ได้ซื้อของตัวเองเลยโอ้โหด่ามันเลยหวยออก
เออ อ้าว สรุป อ่า
แทนที่จะไปซื้อของตัวเองดันไปซื้อของมัน
ไม่ได้
อ้าวสรุปถูกไม่ถูก
เออไม่ถูกกันสิ
เอาแมงจีซอน
เออ
นะฝากถึงแมงจีซอนนะไม่ถูกนะ
ของตัวเองนะถูกแล้ว
ใช่ของตัวเองน่ะถูกแล้วโอ้โหจะพาจะไปเอาของมันน่ะ
เอาฝากอะไรถึงแมงจีซอนบ้างครับเนี่ย
ไม่ต้องส่งมาหรอกถ้าส่งมาไม่ถูกอ่ะ
ไม่ต้องส่งมา
เพราะว่าของตัวเองเนี่ยตั้งใจจะซื้อตัวที่ออกไม่ได้ซื้อไปซื้อของมันจะหมด
เอาแล้ว
ไม่ต้องส่งมา
เอาแมงจีซอนถ้าจะบอกหวยปลาซอต้องเอาให้ถูกนะเว้ย เอาแบบเป๊ะๆนะ
เอาไปเป๊ะ
เออไม่ใช่ว่าปลาซอซื้อ สรุปแล้วปลาซอก็ซื้อหวยของแมงจีซอนก็สรุปก็คือ
ไปซื้อของ
อ่า
โดนจริงครับ
แม่ที่ซอนบอกเองไม่เอา
โดนกินครับเรียบฮะ
อืม
เนี่ย สี่ร้อย
อ่าสี่ร้อยนะฮะ
วันหลังไม่ต้องส่งมาก็ได้
เอาแมงนาพูตอนนี้ยอดซับเท่าไหร่แล้ว
ก็พัน แปด
แปดที่ไหนล่ะ
แล้วก็พัน
เก้าแล้ว
เก้าร้อยแปด
แปดคือ
ซับ
แปดพันเก้า เหรอ
ก็คือว่าที่ผมไปดูมันมันเขียนว่าเก้าเก้าหนึ่งก็คืออะไร
อืม ใกล้แล้วใกล้หมื่นแล้วเนี่ย
เก้าพันเก้าร้อยสิบสิบกว่าแล้ว ก็เหลืออีกแค่
เก้าสิบมั้ง
อีกอีกแค่ไม่ไม่กี่ซับอ่ะ
ขึ้นตลอดเลย
อ่า
ขึ้นวันละกี่
เผลอๆวันนี้แหละแมงนาพูจะได้หมื่นนะ
เหรอ
อ่าจะได้หมื่นวันนี้แหละแมงนาพูนะฮะ ไหนเช็คดูสิ
นี่
อ่าเท่าไหร่
เก้าพันเก้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
เก้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด
อืม
นะถ้าขาดเท่าไหร่
เหลืออีก เก้าเก้าสิบเก้า
เหลืออีก
เก้าสิบเก้า
ก็แปดสิบเอ็ด
ซับ
แปดสิบเก้า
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 อืม
นะสรุปอีกแปดสิบเก้าคนนะครับแปดเก้าซับนะฮะ
เพื่อ สองจุดเจ็ด
โอ้พ่อหนุ่มนี่เงินเยอะนะเนี่ยฮะพี่ต่อ
สองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วเหรอโอ้โห
สองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วอะ
เป็นเงินเท่าไหร่
โอ้ก็
เยอะกว่าพี่พี่ยังร้อยกว่าเอง
หกเจ็ดพันแล้วเนี่ย
เหรอ
แล้วถ้าสามสามร้อยนี่ก็พันเท่าไหร่อะหมื่นอะไรนะหมื่นหมื่นห้าใช่ไหม
จะได้หรือยัง
เฮ้ยเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ
แต่ว่าผมจะเช็คเอ่อพินของผมด้วยวันนี้
ครับผม อ่ะรีบกินนะพ่อหนุ่มพินใช่ไหม
พินพิน
อ่ะพินนะฮะ
นะฮะ
ก็ตอนนี้รีบกินเด้อเพราะว่าผ้าน่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรออ่า
อืม ก็
ถามที่เงินก้อนเล็กจะเอาไปจะเอาไปไหน
ฮะ
ฮะ
ถามที่เงินก้อนเล็กจะเอาไปไหนเงินก้อนเล็กจะได้เจ็ดยูทูบจะเอาไปไหน
ให้พ่อแม่ครับผม
พี่ต่อเขาจะเอาเงินก้อนแรกไปให้พ่อแม่ก่อน
อืม
อ่า
ใช่ขนาดยายพอลี่ก็ให้ให้ โทรก่อนนะ
อ่าผมผมก็ไปให้แม่ผมหมื่นหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิป
แต่ตัวนี้ก็ให้พ่อเขาแสนหนึ่งอ่ะ
อ่า ครับผมผมก็เอาไปให้หมื่นหนึ่งเหมือนกัน
เขาไปใช้แล้วสอง สองหมื่นเอง
อ่ะลองดูที่ว่าเงินเดือนแรกจะเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่เอาไปให้
อืม
อ่า
ไปใช้หรือยังไปเบิกมาหรือยัง
เปรี้ยว
ยังครับผมเขายังไม่ทันได้พินเลยป่ะซอ
ยัง
ต้องได้เอ่อรหัสหกหลักก่อน
เปรี้ยวมาเปรี้ยวเปรี้ยวมากินข้าวเร็ว
ไปกินข้าวกับพ่อเลยไป
แม่นแล้ว
แม่ยังไม่อยู่นะวันนี้นะนะ
อืม
อย่าดื้อนะ
นี่ครับแม่ภูกินข้าวคำน้ำคำเดี๋ยวก็จะอิ่มแล้วนะ
อืม
<laughs>
ก็อย่าประมาณนั้นล่ะ
คิดว่านะน่าจะไม่หมดนะครับ
ไม่หมดหรอก
โอ้
เดี๋ยววันหลังให้มันตักข้าวเอง
อ่า
ถ้าถ้ามีความรักนะหมดเนี่ย
เฮ้ย
อะไรนะ อะไรนะ
ถ้ามีความรักจะกินหมด
ถ้ามี อ่า
อีกแล้ว
ไอ้ยะ
อืม แมงนาพูยอมรับใช่ไหมว่าหลงรักแมงจีซอน
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้หลงรักใครอ่ะ
<laughs> ไม่ได้หลงรักใคร
อ้าวได้ยินข่าวว่ามีมีแล้วไม่ใช่เหรอแฟนอ่ะ
ฮะ เออชื่ออะไรนะ
ใครอ่ะ
แมงกะพรุน
หืม
ก็ตอนมาตอนโน้นน่ะ
<laughs>
ตอนไหน
ตอนมาใหม่ๆน่ะเห็นโทรกันจัง
ชื่ออะไร
มีหรือยังแฟน
น้องจักรีหรือเปล่า
โอ้ย วันนั้นที่อะไรอยู่นะอยู่นครพนมอ่ะ
อืม ไม่รู้ครับป้าซอบอกมีมีเปล่า
ไม่รู้เลยเห็นแต่ก่อนเห็น
อันนี้
อ่าล้วงลึกครับตอนนี้นี่แมงกะพรุนเป็นยังไงบ้างมีจริงๆหรือเปล่า
โทร
ไม่มีครับไม่มี
อ่ะไม่มีครับ เอฟ ซี ครับไม่มีครับป้าซอไม่มี นะครับ
ไม่มีเหรอ
อ่าไม่มีนะครับยืนยันแล้วนะครับ
อ่า
ยืนยันแล้วว่า
จากพ่อหนุ่มน้อยเขาบอกว่าเขาไม่มีนะฮะ นะครับผม
ยืนยัน
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
อืม
แอดมินน้องจิรพงษ์ฮะเป็นไงบ้าง
อ่านั่งกี่โมง
อ่า
ยังไงอ่ะ
ก็ก็เข้ามาในช่องทุกวันไหม
ก็ช่วงนี้เขามีความรักไงเขาไม่ค่อยเข้ามาหรอก
นะน้องน้องจิรพงษ์มีความรัก
อ่า
อ้าวแอดมินจิรพงษ์มีความรัก
อืม
อ่าแล้วพี่มอมแมมเป็นไงบ้าง
โอเค
อ่าพี่มอมแมมมาทุกวันนะน้องน้องจิรพงษ์ก็มีความรักนะ
มาทุกวันเลย
เอ้าแล้วมีอ่าแอดมินคนไหนอีก ชื่ออะไรอีก
ต้นข้าวต้นอิ่มข้าวอิ่มบุญใช่ไหม
อ่าอิ่มข้าวอิ่มบุญแล้วก็อีกคนนึง
ยาฮาเล่
อ่ายาฮาเล่นะครับก็จะมีอยู่สี่ท่านแล้วก็อ่าห้าท่านคือผมนะฮะ
ก็เข้ามา อ่า อ่าแล้วก็โอ๊ตเชียงใหม่เนาะ
อ่า โอ้เชียงใหม่ครับหกท่านครับผม
อืม
นะ
แต่ช่วงนี้จะเห็นไม่ค่อยเห็นต้นข้าวอิ่มบุญเลยอ่ะ
อ่ะต้นข้าวอิ่มบุญไปไหนครับนะ
ไม่เห็นเลย
นะครับแมงนาพูถามหานะครับต้นข้าวอิ่มบุญหายไปไหน นะครับ มาดูพ่อหนุ่มน้อยหน่อยนะครับ
อิ่มไปแหละไม่หมดครับ
ครับผม อ่ะปิดท้ายครับผม
อ่าอ่าสำหรับอ่ายัง
เดี๋ยว <laughs> มีกินน้ำก่อน นะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม แมงทับภู ชาแนล นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ขอบคุณครับ